ห้องข่าวเมืองทิพย์ รายการ number one
รายการต่อไปนี้มีคำหยาบคาย ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ห้องข่าวเมืองทิพย์ รายการ number one
ครับ อ่าก็พบกับห้องข่าวเมืองทิพย์กันนะครับ ครับสำหรับข่าวแรกนะครับ คืออะไรครับคุณ
ข่าวแรกนะคะ มีนาแล้งหนักปลารวมกลุ่มประท้วงเหตุไร้ที่อยู่ค่ะ
หืม คือสีแหลงข้างนอกจนร่วมกลุ่มประท้วง
แมนอยู่บ่มีหม่องสนนะนะอืมเข้าไปเข้ากับ
อืม เออ ไป
<laughs> เราก็ไปฟังอ่าผู้เสียเสียหายกันเลยนะคะ
เชิญ
มันเกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณเหรอคะ
ที่บ้านบ้านผมน้ำน้ำแห้งหมดเลยครับ พ่อแม่ตายหมด
แล้วแล้วพวกคุณคิดว่าจะไปพากันไปอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ผมสามพี่น้อง ผมต้องไปอยู่ในปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาปลากระป๋องปลากระป๋องโลซาไปห้างไปหน้าให้ซื้อปลากระป๋อง ปลากระป๋องละมันดีมองใดปลากระป๋องละมันดีมองใดบ่ต้องดับไฟเปิดฝากินโล
โอ้กระดิ่นไม่ได้โตนะครับเนาะ
อืมก็ส่ำพ่อเพิ่นเพิ่นออกมาประท้วงเนาะ
เออ เออ
เดี๋ยวอันก็วอนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะเขาเขาไปซอยเพิ่นบ่อยากให้ไปอันลงไปอยู่ในกระป๋อง
<laughs> ครับผม เออเป็นซักแงกๆอย่างนั้นนะตาลิโตนลาย
เนาะ ไปที่ข่าวต่อไปนะคะคุณ
อ๋อครับผม ครับข่าวต่อไปนะครับน้ำท่วมหนัก เชื้อราวอนชาวบ้านล้างเท้าด่วน ป๊าด
อันแค่แค่หัวขอข้าวก็กินมาแล้วเนาะ
มัน เออ อูเนาะเสือละต้อง <laughs> ต้องออกมาวอนปุ่นนะ
ว่าสัน
<laughs> โอ้ไป
ไปฟังอันผู้เสียหายค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมคะ เราพบเชื้อราที่อาศัยอยู่ในบริเวณแห่งนี้ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์เขากันสักหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเชื้อราค่ะ
สวัสดีครับผม อันโตผมนี่เป็นเชื้อรามาโดนแล้วครับใช้ชีวิตอยู่ในซอกตีนของมนุษย์และสัตว์นานาชนิดนับบ่ถ้วน แต่พอโอ้โหยามน้ำท่วมเด้อคุณผู้ชมครับ มันรับบ่ได้อีหลีครับ โอ้ซอกตีนมนุษย์นี่มันให้ผมสิหัก เออว่าแล้วก็สิหักนะครับ เด้อวอนคุณนักข่าวไปบอกเขาเนี่ยครับว่าให้ล้างตีนดูๆเด้อครับเชื้อรากับผมรับบ่ได้ครับรับบ่ได้รับบ่ได้
อืมเชื้อราก็น่าสงสารนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
เออโอเคเราฟังของเชื้อรากันแล้วเราลองไปฟังฝั่งของชาวบ้านกันกันครับ
เชื้อราเขาบอกว่าพวกคุณเท้าเหม็นมาก
เท้าเท้ากล้องเท้ากล้องเท้า
คุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
บ้า เว้าแนวนี้มันบ่ถูกเดะครับผม เจ้ารู้บ่น้ำมันท่วมข้อยก็อยู่ซื่อของข้อยมันบ่แม่นความผิดข้อยเดะน้ำท่วมข้อยก็ต้องตีนจุ่มน้ำอยู่ตลอดเวลานี่ ออกจากเรือนก็จุ่มน้ำอยู่ในเรือนก็ยังจุ่มน้ำอีก รัฐบาลติมันต้องมาช่วยแก้ไขปัญหา มันแม่นความผิดข้อยบ่ฮะ เอ้า ตีนเหม็นอีหลีบ่นี่เฒ่าดมเบิ่ง
บ่แม่นเจ้าเฮ็ดแบบนี้บ่ถูก
เอ้าเฮ็ดจั่งใดคะซั้น
ข้อยสอนเจ้าจักเทื่อแล้วว่ายามออกกล้องนั่นเจ้าต้องเฮ็ดโตดีดี
โอ้
โอ้ยจักกูอยู่กับไผ
ก็เป็นตาน่าเห็นใจเขาเนาะครับเนาะโอ้
แม่นค่ะเห็นใจทั้งสองฝ่ายเนาะ
แม่นก็เออเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะครับเนาะ รัฐบาลก็วอนรัฐบาลนะครับเด้อช่วยแก้ไขปัญหาโดยด่วนนะครับเด้อ สองผัวเมียนี่เนาะ โอ้
อืม
ตีกัน
ตีกันก็น่าจะหลังกล้อง
ตีกันให้มันแล้วแล้วก่อนเออ เว้ากันหลังกล้อง
มื้ออื่นก็ย้านอยู่
เออ
พ้อกันอยู่อำเภอ
เออ
แม่น
ไปแต่งงานใหม่
ไปเซ็นใบหย่า
<laughs>
ค่ะ <coughs> ก็อยากให้น้ำท่วม
เอาครับ
อั่นระดับน้ำลดลงให้มันกลับมาสู่สภาวะปกติแม่นค่ะ
อ่า แม่น ครับ เอาข่าวข่าวต่อไปได้เลยครับผม
ค่ะข่าวสุดท้ายของมื้อนี้นะคะ
อ่า
อนาถสาวดับนอนตายไข่อึงลึงข้างสระน้ำเน่าด้านแบคทีเรียโต้ผมไม่ผิดนะครับ
ไข่อึ่งลึงพู้นบ่ครับ
ค่ะแค่อ่านชื่อก็
โอ้
ภาพมากินมาแม่นแล้วก็ไปเบิ่ง
เอา ไปเบิ่งสถานการณ์จริงได้เลยครับผม
อันแม่นค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูสถานที่เกิดเหตุกันก่อนนะคะว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนแล้วมีศพจริงๆหรือเปล่า คุณผู้ชมคะเราเจอศพจริงๆด้วยค่ะ นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์เขาก่อนนะคะว่า เอ๊ะเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเขานอนมากี่วันแล้ว คุณคะ คุณคะ ลุกขึ้นมาให้สัมภาษณ์แน่
มันหยังล่ะบัดนี้
ยังหน่อยๆเลย
ลู ก
ผีอยู่ลูกใจ
มีดิบบ่เป็นตาซีดๆบ่
มาท่านมีเดี๋ยวเดี๋ยวไป
เอาเอาถามผ่านเลยก็ได้จ้ะ
คุณช่วยเล่าสถานการณ์ก่อนที่คุณจะมานอนตรงนี้ได้ไหมคะ ว่าคุณไปทำอะไรมา
เอ่อต้องย้อนกลับไปสองวันที่แล้วค่ะ แบบว่ารักรักสุขภาพอะนะก็มาแล่นหนองอีเจมนี่แหละเส้นนี่แหละแล่นมาแล่นมาเอ้าหันไปเห็นไผบุเลื่อยเลื่อยเลื่อยขึ้นมา เป็นผู้ชายแบบโคตรหล่อเขาทุกคนแบบหล่อชิบหายวายบอดอะหล่อมากหล่อแบบหล่อเขาก็กวักมือเอิ้นท่านในมือถือแก้ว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 ไวน์เด้แบบไฮโซเด้ขึ้นมาจากน้ำนี่แหละแต่แก้วไวน์แล้วก็ว่ากรึบหนึ่งไม่สาว โอ้ย อันนี้มักผู้ชายนะก็เลยแล่นค่ะแล่นเข้าไปกรึบเข้าไปเท่านั้นแหละม่วนท้องม่วนแบบม่วนบ่ไหวแม่คุณนักข่าวแบบ แล้วก็ตื่นขึ้นมาคุณกับปุ๊กนี่แหละอืมเป็นศพเลย
อ๋อ จังสั่นไป
นอนผู้ชาย
อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แม่ผู้เสียชีวิตกันเลยนะคะ คุณแม่คะ
แป๊บนึงคุณนะคะน้ำตา
หนึ่งสอง
ค่ะ ทุกท่าน ลูกฉันมันบ้าผู้ชาย มันบ้ามันมันคิดว่าเขามีผู้ชายมันมีตัวจริง มันก็ลงไปน้ำมันก็เน่ามันก็เสียเข้ากับหูมัดถีบกลุ่มบ้าน แล้วมันก็ย่างลงไปว่ามันมันมักผู้ชายค่ะ สมัครน้ำตายวันนี้บ่ห่วงแม่มัน
อืมก็ลูกก็ตาลิโตนเขาเนาะครับเนาะเออเที่ยวหน้าอย่าลืมผู้สื่อข่าวเราเอาลิปสติกไปนำ
ค่ะ เอาลิ แมนพกลิปไปนะ
แม่ก็อย่าลืมใส่ใส่ลิปใส่บาตรให้นำเด้
ค่ะ
<laughs> โอ้แต่คุณแม่เขานี่เนาะแต่ผมว่าแม่เขานี่หน้าคุ้นๆเดะผมว่า
จังได คุณแม่นบ่เออฉันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
เออ <laughs>
เรียกว่า เพิ่นก็
เสียใจเนาะเออ
เศร้าเสียใจอีหลีแม่นเสียใจสุดซึ้งเลยล่ะลูกสาวเพิ่น
อีหลี อา โอ
ลูกสาวเพิ่น้เสียเนาะ
สาวงามนำเดะผมว่า
บ่งามบ่
<laughs> อ้าว
ก็ว่าบ่ส่ำแม่เดะฉันว่า
โอ้
เออ
โอ้จั่งซั้นเดะเนาะเออครับ
ทาง ทางของข่าว
อา
ห้องข่าวเมืองทิพย์นะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจค่ะ
ครับผม
ทางให้คุณแม่แล้วก็ครอบครัวที่สูญเสียของน้องเข้าไปนะคะ
ครับผมอ่าสำหรับอ่าต่อไปสำหรับคนที่ถูกกล่าวหาอย่างแบคทีเรียครับผมเขาสิมีแบบอิหยังออกมาตอบโต้แนวใดครับสิ่งที่เขาไอ้สิ่งที่คนกล่าวหาเขาว่า
แม่น เพราะว่าอันนักวิชาการเพิ่นบอกว่า
อา
แบคทีเรียเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้น้องเพิ่นตาย
อ้าว
แบคทีเรียสิว่าจั่งใดอ่าเราไปชมภาพแม่นค่ะ
อา ไปฟังแบคทีเรียเด้อครับผม
สิมาว่าผมผิดได้จังได้ผมก็อยู่ของผมซื่อๆในน้ำนี่แหม่นั่นไม่ไงอันนั้นน่ะย่างตุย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 ลงน้ำแล้วก็อึกอึกอึกผมเข้าไปนี่นี่ผมผิดได้นี่เอ้ยบ่แม่นผมบ่ผิดได้นี่คือสิมากล่าวหาผมจังซี่โอ้ตายแล้วบาดนี่ไม่ไงอันนั้นน่ะล่ะเราผิดตามนั่น
ครับสำหรับปัญหาน้ำอ่าสถานการณ์ปัญหาน้ำในเมืองทิพย์ของเราตอนนี้นะครับเราก็จะมาฟังสรุปแถลงการณ์จากพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์กันเลยครับอ่าขอรบกวนเวลาแต่งหน้าของพระมหาเทวีเจ้าสักครู่ครับไหว้สาครับ
ไหว้สาค่ะ
อ่าครับพระมหาเทวีเจ้าคืออ่าปัญหาน้ำที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันมีสาเหตุอะไรบ้างครับ
สาเหตุของปัญหาน้ำ
ครับผม
เอาน้ำอะไรก่อนดี
เริ่มจากน้ำท่วมก่อนแล้วกันครับ
น้ำท่วมมันก็เกิดจากฝนตกหนัก ฝนตกหนัก ใช่ไหมอีทิพย์
อ๋อ
อืมใช่น้ำท่วมก็เกิดจากสภาพอากาศแปรปรวนไงแม่แบบว่าแปรปรวนแล้วก็ฝนตกหนักแล้วก็แบบระบายไม่ทันมันก็ท่วม
มึงรู้ดีอ่ะอีทิพย์มึงมึงมึงพูดไหม
แม่พูดอะไรดีแล้วแม่อย่าวีน
ให้เขาขึ้น
อ๋อ
ขึ้นมา
อ๋อได้ได้ครับผมได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้
ได้ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่าครับสำหรับปัญหาต่อไปปัญหาน้ำแล้งพระมหาเทวีเจ้ามีข้อคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับน้ำแล้งครับ
น้ำแล้งก็คือเมืองทิพย์
อ่า
มีน้ำน้อย มี แห้งแล้งคุณเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
น้ำแล้งมันก็สภาพอากาศเหมือนกันแม่มันเข้าสู่ฤดูแล้งแบบเอิมก็หนักหน่อย
มึงรู้ดีแล้วนะอีทิป
อืม
รายการเราต้องเป็นรายการ number one
อ่า
คุณเอาขึ้น
โอเค
ขึ้นมา
ได้ครับผม
ขึ้นอะไรอีกแม่
ขึ้นแถลงการไงอีทิป
อ่า
อีโง่อีนี่
เดี๋ยว
แม่อย่าวีน
เดี๋ยวผมขึ้นให้ครับฉบับที่สองนะครับผม
อยู่หน้ากล้องอยู่วีนสิแม่
ฉบับที่สองค่ะ
โอเคได้ครับผมอ่าสำหรับปัญหาสุดท้ายเลยนะครับปัญหา น้ำเน่าเสีย ท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับปัญหานี้ครับ
โอ้น้องคนนั้นน่ะเหรอแม่ตอบสิ
อืม
มึงขัดกูอีกแล้วอีทิปอีสัตว์มึงอยากโดนกูไล่เหรอ
แม่
น้ำเน่าเสียก็คือเขาปล่อยแหล่งเขาปล่อยน้ำคนคนในเมืองที่ปล่อยน้ำลงแม่น้ำน้ำมันก็เน่า
อ่า อ่า
ใช่ คุณเข้าใจใช่ไหม
เข้าเข้าใจครับผม
แต่เอาให้เขาขึ้นอีก
<laughs> ขึ้นอีกได้
ขึ้นอีก
ได้ครับผม
ใช่ฉบับที่สามแล้ว
อ๋อเราแบบปัญหาน้ำเน่าจนจนเกิด แบบมีโศกนาฏกรรมจากน้ำน้ำเน่าเสียเนี่ยท่านท่านมีความคิดเห็นยังไงครับเนี่ย
อีนั่นมันโง่ อีนั่นมันโง่
อ่า
เราจะเราจะรักผู้ชายขนาดนั้นไม่ได้เราจะหลงผู้ชายขนาดนั้นไม่ได้เพราะว่าเยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์ต้อง
อืม
number one
อ่า
เราต้องรัก เสาหลักต้นโพคนที่หนึ่งของเราคือคือพ่อ
คืออ๋อ
และเสาหลักต้นโพคนที่สองคือแม่เท่านั้นเราอย่าหลงผู้ชายจนเกินไปนะคะเยาวรุ่นแห่งเมืองทิพย์เพราะเราคือ
อ๋อ
number one
ขึ้นด้วยไหมครับอันนี้
แล้วแต่คุณ
โอเคครับผม
ได้แต่คุณก็หล่ออยู่นะ หล่อ
ขอบคุณครับ
แม่ไปแอลผู้ชายอ่ะหน้ากล้อง
อีนี่มึงไม่ได้มึงอย่า อีสัตว์
อ่าครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณพระมหาเทีวีเจ้านะครับแห่งเมืองทิพย์ที่ได้มาให้ความรู้แก่เยาวรุ่น
เออ
ครับผมของเมืองทิพย์เรา
คุณนักข่าวคะคุณลืมขอบคุณฉัน
ฉันยังแต่ง
อ๋อ
แม่ยังขัดหนู
นี่ ขัดกูตลอดสัตว์
ขอบคุณคุณทิพย์ด้วยนะครับผมอ่า
ไม่เป็นไรค่ะยินดี
ครับ
ฉันยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยฉันต้องไปงานต่อ
อ๋อ
แต่ว่าเอาไว้แค่นี้
ได้ครับผม
ค่ะ
ก็ขอรบกวนเวลาแต่งหน้าเพียงเท่านี้ครับ
ค่ะ
คุณว่าฉันสวยไหม
ขอบคุณครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ก็ได้อยู่นะครับ
แม่ไปได้แล้ว
ออกไปอีสัตว์
ครับ
ไปแล้ว
ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ได้ยัง ออกไปอีสัตว์
จบแล้ว
หนึ่งสอง
สวยบะเจ
คือหาวแสบแท้
เชื้อราคือหนาคือแบคทีเรียแท้
นี่ เป็นหมู่กันตัว
ยังหายกูนี่ไปไปอำเภอเถอะสู้ สู้ว่าซั่น
ก็เมียคือนางห่างกันค่ะเดี๋ยวเขาหากันหน่อยหนึ่ง
เอ อสวีทแน่เขาหากัน
เอีย
บอย
แน่
ค่ะขอแสดงความเสียใจนะคะ
<laughs> โอ้แต่กระซุบเนาะครับเนาะโอ้ยอึ้งลึงอีหลี
ค่ะใครใครลืม
น่าสิบวมบวมน้ำหลายเติบ
ว้าวไหมค่ะ
โอ้แต่กันเนาะ
สั่งเข้าไปสั่งเข้าไป รอละครับรอละครับไปกี่หัวมาอีกเสร็จเสร็จ
รูปรูปที่เดิมอยู่เนี่ย